ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่เอาลิงมา warm ก่อน ตาแรกขอ warm ก่อนนะ ด้วยลิงฮะ จะได้ตื่นไวๆ เพราะว่าเจอมิจจี้อัตราในการชนะของเรามันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยเอาลิงมาให้มันยากเข้าไปอีกนะครับ เราจะได้เล่นให้มันยากๆหน่อย โอเค อันนี้ฝ่ายตรงข้ามเอามากิมาทำให้ลิงมันเล่นยากนะครับ แต่ข้างเราจะได้สอง rebound นะ แล้วก็ comp เขาเลือกตัด comp ตัวเองเข้าใจปะเพราะว่าข้างเขาจะเป็นแค่หนึ่ง rebound ถ้าเรา rebound ชนะตามแค่ประกบมิจจี้รบกวนมิจจี้อย่างเดียวเราก็ชนะแล้วในเกมนี้นะครับ ก็เข้าแผนเราพอดีเลยฮะ และเป็นเด็กชายเล้งคุงที่หยิบมากิมานั่นเองเนาะ น้องดำมา warm หน่อย น้องดำอย่าเรียกว่า warm เลย มันมาวิ่งเล่นไม่ skill ไม่มีอะไรให้กดเลย คนจริงไม่มีหวั่นครับพี่ตั้มจากตีหลอดนะขอบคุณมากนะตีหลอด เล้งไปเลือกตัด comp ข้างเดียวตัวเองทำไมอ่ะ ตัวละครอย่างโกงเลย ไม่เอาเซนเตอร์มาช่วยเขา rebound ล่ะ ปัดมันก่อน ปัดมันก่อน มันจะได้เสียขวัญและกำลังใจ อะไรล่ะฮะ เฮ้ยไม่ขึ้นรบกวนเว้ยพี่พี่กระโดดตบขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ขึ้นรบกวนฮะ เต็มมือเลยฮะ อย่ายิงต่อหน้า วี แคท เพราะว่าฉันคือราชาวานอนยังไงล่ะ โอเค โอเคฮะ
本気を出すぜ。
โคตรเท่โคตรอันตราย
どうだ、
อย่างเท่
また決めたぜ。
อืม
湘南が優勝するまで。
เข้าไปไม่ทันน่ะ สกี้พี่ซ้อนข้างในให้ฝากปิดไอมิจี้ด้วยนะ
こいつ。
ไปเนี่ยสองสกรีนกูอะไร ล้มหนึ่งอีกคนหนึ่งตัวติด ได้แน่นอนลูกนี้ยิงฟรีฮะ ยิงฟรีอีสปอร์ต สวย เฮ้ย เดี๋ยวว่า
ナイスパス。
โอ้ย อ่า โอชิโนะสักตาได้ถ้าโหวตถึงสี่โหวตก่อนเดี๋ยวเล่นตัวละครนั้นนะ ใครอยากดูดูตัวละครอะไรโหวตได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เก็บอะไรแล้วนะครับ แล้วกุนแรง สอง rebound
ナイスパス。
เฮ้ย โล่งเฉย งงเลยงงเลยงงเลยสองสกรีนข้างหน้าเขาไปยืนข้างๆ บ้าเอ้ย เอฟ ซี ปูพรมแดงให้เดิน ลบกูรุนแรง ขอบคุณครับ อย่าส่งบอลผ่านหน้าหน้ามือ อย่าส่งบอลผ่านหน้ามือลิง มิยามาสึ advance ไม่ได้ทำครับนอตตี้พี่ไม่ได้เล่นมิยามาสึเลยเลยไม่ได้ทำ advance นะ เดี๋ยวก็โดนตัดบอลอีกหรอกแล้วคุณ <laughs> โอ้ทำบุญเนอะมิจี้ บ้าเอ้ย
もう手加減はいらんぞ。
สวยครับโอ้แล้วโซไม่ทันแล้วอย่างนี้โซไม่ทันละมากี่จะไปโซยัดไม่ทันละ วดตัวอะไรก็เล่นตัวนั้นน่ะมิไอมิจี้การตีลงนะลูกต่อไปต้องตบเท่านั้นนะครับ แตกสับ
負けねえ、負けねえぞ。
แน่จริงส่งให้ได้เลย โคตรเกรียน
湘南が優勝するんだ。
นะแน่จริงก็ส่งให้โดนเลย เออไม่ยอมส่งให้พี่ไงส่งให้พี่ก็เป็นแต้มแล้วเมื่อกี้
くそー。
ไปดิสกรีนกลัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ส่งให้พี่ก็ก็เป็นแต้มแล้วว่าไม่ยอมส่งให้พี่กันโอ้โหเราก็วิ่งหาช่องอยู่
どうだ、また決めたぜ。
วิ่งหาช่องแทบตายเพื่อนไม่ส่งเลยอ่ะ โอเค ตัด พี่ว่าแตกพี่ว่าเอ้ยมันเปลี่ยนปุ่มเหรอเอ้ากดแสดงอีโมไม่ได้อ่ะ เห็นซ้าย
ナイスプレーだ。
ฮุกโคตรเท่โคตรอันตรายโอ้แสดงอีโมไม่ได้อ่ะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไอ้ตำแหน่งอ่ะ ต้องไปตั้งค่าใหม่ โอ้ม ตั้งค่าไม่ได้ด้วยเกมสูสี ลืมไปเจอมิจี้นี่หว่าเราไปปั่นเพื่อนทำไมวะ ไปดิระวังสตีล
天才桜木本領発揮だ。
ไลเราก็แม่นซะด้วย เออ
絶対か。
ตุนสับสอกเลย อะไรอะไรมากี่อันติสตีลหรอ อุ้ยอุ้ยล่วงเลยฮะ
見てやがれ。
เล้งอันติสตีลเหรอเมื่อกี้เปลืองอันติเปล่าๆว่าเล้ง เจอพี่อยากกดอันติสตีล มันเปลืองของ
ナイスパス。ナイスプレーだ。
โล่งๆเน้นๆ ปับ อุ้ยโดน
やろう。ナイスプレーだ。そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
โคตรเฟี้ยว เล่นลิงแล้วแบบเราจำพวกเอ่อแอนิเมชันมันได้ฮะสามารถคำนวณเวลาได้โคตรสนุกฮะ
これが俺の本当の姿だ。
สิบเจ็ด ยี่สิบมีแตกมีแตก เฮ้ยเพื่อน
くそー。
ยิงเลยละกัน แม่นจังวะ <laughs> โคตรแม่นเลยอ่ะเฮ้ยคิโยตะนายแม่นเกินไปเปล่า โอ้ไม่โดนอ่ะ
ガンガン入れてやる。
ห่วงสั่นไปดี อุ้ยกดผิดโอ้โหกดตบเต็มมืออะช็อตเมื่อกี้
負けねえ。
พี่กดผิด
負けねえぞ。
กดปุ่มตบไปเป็นปุ่ม steal ชีวิตติด steal ลอง steal
ナイスアシスト。
ไปเด้
どうだ、また決めたぜ。
แม่นจังวะ ไอ้มัน auto shoot ไหมเนี่ยใช้ระบบ autopilot นำทางด้วย autopilot ฮะ โอ้โห โอ้โหแต้มเดียวไม่มีแพ
これが俺の本当の姿だ。
้ มีเออไม่มีคำว่าเสมอมีแต่แพ้กับชนะนะแล้วเทนไฟตึงๆไปหรือเปล่าฮะแล้วมากี่ไปรอใต้แป้นจังหวะนี้ยังไงฮะ
ナイスプレーだ。ナイスアシスト。ナイスプレーだ。もう手加減はいらんぞ。よし。
โคตรป๊อตเลย โคตรป๊อตเลยข้างเรา จบ เรียบร้อยฮะ ชนะด้วยความป๊อต ร่วมพลังกันป๊อต ถ้าเป็นตัวละครอื่นอะข้างเราไม่ป๊อตหรอกแต่มันเป็นมิจจี้เองอะมิจจี้มันมีมิติการยิงที่แบบอยู่ดีมันก็เซอร์ไพรส์เด้งไปยิงโล่งอะไรเงี้ยเออ แค่นั้นฮะพวกเราแกร่งสุด โคตรป๊อตบอกแล้วอย่าหยิบมากิมามันแพ้ rebound มิจจี้มันสู้ไม่ได้ไม่เชื่อพี่ไง ใครเจอพี่อะอย่าหยิบมากิมาพี่จะได้โชว์ท่ารำนานๆหน่อยยังไงเนี่ยก็แตกมากิอะสู้พี่ไม่ได้หรอก เห็นป้ายแกร่งหนึ่งบนหัวเปล่า ปลุกพลังมามันไม่แพ้ตัวละครอะไรแล้วมัน ใครเจอลิงพี่เลิกหยิบมากิมาได้ละมันไม่ได้แพ้ทางมากิ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel